ค่ะ
ค่ะมันยังอยู่ยังไงบ้าง
ก็มันยังอยู่ในดินในนั้นนั่นแหละแต่ว่าที่เขามาบำบัดให้มันก็แค่เอา ดูดน้ำทิ้งออกไปแล้วก็เอามากบเอาดินมากบไว้เองที่บ่อที่ว่านั่นน่ะ
อืม
ค่ะ
อืม ทีนี้ชาวบ้านยังรู้สึก ยังไงบ้างอะคะตอนนี้หลังจากทั้งที่มีเหตุการณ์ด้วยแล้วก็
ก็ยังสู้กันอยู่ค่ะ
ปัญหามันก็ยังไม่ได้ถูกแก้ไข
ค่ะปัญหามันยังแก้ไขไม่สมบูรณ์แก้ไขบ้างเป็นบางส่วนแต่มันยังก็ไม่สมบูรณ์100%ค่ะ
สิ่งที่อยากเห็นนะคะ อยากเห็นหมายถึงว่าสิ่งที่ชาวบ้านอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง ก็คือไม่ให้มีบ่อขยะใน
ค่ะไม่อยากไม่ให้มีที่เขามาลักทิ้งเพราะเดี๋ยวมันมีหลายบ่อเหลือเกินที่เขามาชอบลักทิ้งกันอ่ะค่ะเดี๋ยวบ่อตรงนี้พอตรงนี้ก็ตรวจเจอเอามันก็ทิ้งไปทิ้งที่อื่นอีก
อืม
ค่ะ มันยังมีไม่มันยังมีอยู่บ่อยมากยังก็ยังลักทิ้งกันอยู่เรื่อยๆอะไร
อืมทีนี้เราจะใช้หน่วยงานไหนเข้ามาควบคุมได้อะคะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ว่าไปหน่วยงานไหนก็มันก็มี ตอนแรกก็รับเรื่องดีพอตอนหลังก็เฉยเมยกันไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
มันเหมือนกับไม่มีอะไรอ่ะ
อืม